สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OWNDAYS Thailand วันนี้มิมกับบอมจะมาแนะนำกรอบแว่นตาคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ดีไซน์มาจากคาแรคเตอร์สุดน่ารักที่ครองใจคนทั้งโลก
Thailand อืม อืม
กับ OWNDAYS Hello Kitty
Yeah ต้องบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้นะครับผมเป็นคอลเลกชันที่แฟนๆ
อืม
หลายๆ คนรอคอยที่จะพบกับความน่ารักของกรอบแว่นรุ่นนี้กันเยอะเลยนะมิมเนาะอืม
ถูกต้องใช่แล้ว อย่างกรอบแว่นคอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมด แปด ดีไซน์ดีไซน์ละ
อืม
สอง สี ถ้าอยากจะรู้ว่ากรอบแว่นจะน่ารักขนาดไหน ไปดูพร้อมกันเลย
ไปดูกันเลย
มาดูที่กรอบแว่นรุ่นแรกกันเลย กับกรอบแว่นรุ่น Ribbon Model ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงรีเนื้อวัสดุจะเป็นโลหะ
อืม
ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเพิ่ม
ใช่
detail ที่ขาแว่นด้านขวา จะมีรูปรูปโบของเจ้า
อืม
Hello Kitty ตรงนี้เลย น่ารักมาก
ใช่
ส่วนขาแว่นด้านซ้ายก็เหมือนกัน แต่ว่าจะมีเจ้า Hello Kitty แอบมองอยู่ตรงนี้นั่นเอง
อืม
ตรงขาแว่นก็จะถูกดีไซน์ให้มีความสดใสน่ารักมากๆเลย ใต้ขาแว่นเช่นเดิมก็จะมีรูปโบของเจ้า Hello Kitty
อืม
กรอบแว่นรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง ไซส์นะคะก็จะเป็นไซส์เด็กด้วย
อืม
สามารถ match คู่กับน้องๆหนูๆได้เลยจริงๆ
ใช่
กรอบแว่นรุ่นนี้ถ้าเกิดใครที่แบบใบหน้าเล็กๆหน่อยก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน
อืม ถูกต้อง
ใครที่ชอบกรอบแว่นที่มีความเรียบหรูแล้วก็มีความน่ารักสดใส แนะนำเป็นกรอบแว่นรุ่น Ribbon Model เลยค่ะ
มาที่แว่นตัวต่อไปกันเลยครับผมกับกรอบแว่นรุ่น
อืม
Going Out Model ตัวนี้นั่นเอง
ใช
ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบแว่นโลหะทรงกลมสุดน่ารักนะครับผมแต่รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเขาพิเศษมากๆเพราะว่าเขามาพร้อมกับนี่เลย
่ อืม อา
Snap Lens นะครับผม Clip On กันแดดที่มาเป็นเซตคู่กันนะฮะ
ใช่แล้ว แบบนี้เลย
นี่เลยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแว่นที่มีความเป็น functional มากนะฮะจะได้ทั้งแว่นสายตาแล้วก็
ถูกต้อง อืม
clip on กันแดดมาเป็นเซตคู่กันแบบนี้เลย
ถูกต้อง
ตัว clip on กันแดดก็จะมี detail น่ารักน่ารักไว้ด้วยเนาะจะเป็นสัญลักษณ์รูปโบ
อืม
แล้วก็คำว่า Hello Kitty ไว้ที่มุมด้านบนของตัวเลนส์เนาะ
อา อือฮึ
มาดูกันที่ detail ของตัวแว่นกันบ้างนะฮะ
เอาล่ะ
ตัวแว่นด้านหน้าก็จะเป็นกรอบทรงกลมน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
อืม
ส่วนขาแว่นครับผมก็จะเป็นการตกแต่งให้เป็นแบบลวดลายลูกไม้นะฮะสุดน่ารักไว้ทั้งสองข้างเลยนะครับผมส่วน
อืม
detail ที่มีความเป็นกิมมิคอ่า
ยังไงล่ะ
ก็คือนี่เลยนะครับผมเป็นสัญลักษณ์รูปโบนะครับผมสุดน่ารัก
อา
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปแอปเปิลนะฮะเพิ่มความน่ารักให้กับตัวแว่นมากขึ้นเนาะ
อา อะ
ส่วนปลายขาแว่นนะครับผมก็จะเป็นการสลักนะครับผมเป็นรูปโบไว้ด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับใครที่ชอบกรอบแว่นที่มีดีไซน์น่ารักเรียบๆเนาะเป็นแบบกรอบแว่นทรงกลมใส่ให้หน้าดูมีความแบบละมุนมากขึ้น
อืม น่ารัก อืม ใช่
แนะนำกรอบแว่นตัวนี้เลยได้ทั้งแว่นสายตาแล้วก็ clip on กันแดดบอกเลยว่าฟังก์ชันมาก
อืม มาดูที่กรอบแว่นรุ่นต่อไปกันบ้างกับกรอบแว่นรุ่น Face Model
ๆใช่แล้ว
ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงโอเรียนตัล ตรงหน้าแว่นจะถูกดีไซน์มาให้คล้ายกับหูของเจ้า
อืม
Hello Kitty
อืม
มาพร้อมกับ detail ที่เป็นเหมือนหนวดตรงขอบแว่นแบบนี้เลยน่ารักมาก ขาแว่นด้านขวาก็จะเป็น detail รูปหูของเจ้า Hello Kitty
ใช่
ใช่ ส่วนขาแว่นด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้ Hello Kitty อีกเช่นเคย
ใช่แล้ว
ปลายขาแว่นก็ไม่ลืมที่จะเป็นรูปโบแบบนี้เลยจะเป็นแบบ
อืม
detail เล็กๆน่ารักมากตัวกรอบแว่นตัวนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับผู้สวมใส่ได้แบบลงตัวเลย
อืม อืม มากันที่แว่นตัวต่อไปกันเลยครับผมกับกรอบแว่นรุ่น Relax Model ตัวนี้นั่นเอ
ใช่แล้ว
ง นี่เลยนะฮะ จะเป็นกรอบแว่นทรงบอสตันวัสดุเรซินน้ำหนักเบานะฮะ
อืม
บอกเลยนะครับผมว่าตัวแว่นรุ่นนี้เบามากๆนะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับนี่เลย ตัวแป้นจมูกที่เป็นซิลิโคนด้วยนะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมรุ่นนี้ถึงชื่อว่า Relax นั่นเองนะฮะอ่ะมาดูกันที่
อืม รีแลก
detail ของแว่นรุ่นนี้กันบ้างดีกว่าเนาะ
ไปเลย
อย่างปลายขาแว่นนะครับผมก็จะมีการสลักนะครับผมเป็นรูปโบของ
อืม
Hello Kitty ไว้ด้วยนะฮะ
ใช่
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตัวนี้ขาแว่นก็จะมาอีกสีหนึ่งเลยนะครับผมนี่จะเป็นสีสันประมาณนี้นะครับผมมาพร้อมกับโบของ
อา
Hello Kitty ด้วยนะครับผมแว่นรุ่นนี้นะครับผมมีมาด้วยกันถึงสองไซส์ด้วยกันนะครับผมจะเป็นไซส์ผู้ใหญ่แบบนี้แล้วก็จะเป็นไซส์เด็กแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
สามารถเอาไป match กับน้องๆหนูๆได้เลยนะครับ
ถูกต้อง ใช่ มาดูที่กรอบแว่นรุ่นต่อไปกันบ้าง กับกรอบแว่นรุ่น Neo Model ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงเหลี่ยมสุด
อืม
smart เนื้อวัสดุของเขาจะเป็นโลหะ
อืม อา
อ่า เดี๋ยวมิ้นมาเปิดขาแว่นด้านขวาให้ดูก่อนเลย ตรงขาแว่นด้านขวาของเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้า Hello Kitty อยู่แบบนี้เลยน่ารักมาก
อืม
ส่วนขาแว่นด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้ของ Hello Kitty
ใช่
อ่า ไปดูที่ปลายขาแว่น ตัวกรอบแว่นตัวนี้ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความ
อืม
modern และก็ความ
อืม
smart ไว้อย่างลงตัว
อืม
ตรงขาแว่นจะเป็นสีของ glitter แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่หูของเจ้า Hello Kitty ไว้แบบนี้เลย ต
อืมั
วกรอบแว่นตัวนี้พิเศษมาก เพราะว่าหน้าร้านทั่วไปไม่มีขาย จะขายเฉพาะแค่
อืม
OWNDAYS Online Store เท่านั้น
ใช่แล้ว
อย่าลืมไปช็อปกันด้วยนะคะ
มากันที่แว่นตัวสุดท้ายกับ วาย ทู เค Model กันเลย
ใช่แล้ว
นี่นะครับผมกับกรอบแว่นรุ่น วาย ทู เค นะฮะเป็นกรอบแว่นทรงรีสุดชิคนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ทรงนี้ขายดีมากๆเลยในช่วงนี้นะฮะกรอบแว่นตัวนี้ก็จะเป็นการผสมผสานความโมเดิร์นและก็ความย้อนยุคไว้อย่างลงตัวเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่
อืม ใช่แล้ว ถูกต้อง อืม ใช่แล้ว
detail ของแว่นรุ่นนี้กันบ้าง
อืม
อย่างแว่นรุ่นนี้นะครับผมอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือ detail รูปหัวใจที่ขอบแว่นด้านหน้านะครับผมทั้งสองฝั่งเลยเพิ่มความน่ารักแล้วก็
อา อืม
ความโดดเด่นให้กับผู้สวมใส่เนาะอ่ะ
ใช่
มาดูที่ขาแว่นกันบ้างครับผมขาแว่นก็จะเป็นการตกแต่งด้วยลวดลาย
คล้ายกับลูกไม้
นะฮะถูกต้องแล้วแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
ใช่
ส่วนฝั่งนี้นะครับผมนี่กิมมิคเขาอยู่ที่รูปโบ
อาอืม
สัญลักษณ์รูปโบแบบนี้นะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับผมก็จะเป็นนี่เลยรูป Apple
อา
ใช่แล้วนะฮะเพิ่มความสนุกให้กับผู้สวมใส่ด้วยเนาะส่วนป่ลายขาแว่นก็จะมีสัญลักษณ์รูปโบแบบนี้เลยนะครับผมน่ารักมากๆตัวสีเขาทำมาได้ดีมากๆเลยเป็นสีแดงแบบน่ารักน่ารักเนาะมิมเนาะ
น่ารัก ใช อืม ใช่แล้ว แดงที่ดี อืม
ใช่ใครที่กำลังมองหากรอบแว่นที่มีความชิค วาย ทู เค แนะนำกรอบแว่นตัวนี้เลย
ภายในเซ็ตมาพร้อมกับกล่องแว่นลาย quilt แบบนี้เลยสีชมพูน่ารักมาก
อืม
มาพร้อมกับโลโก้ที่เขียนว่า
ใช่
Hello Kitty สีทองแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูในกล่องบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อืม
นี่ ภายในกล่องก็จะมีเป็นผ้าเช็ดแว่นที่เป็นรูปโบแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
ใช่ ในกล่องก็จะเป็นการสกรีนรูปแอปเปิลและก็จะเป็นการสกรีนคำว่า
อืม
OWNDAYS Hello Kitty อ่า
ใช่แล้วนะครับน่ารักมาก ๆ เลย
อืม
ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า
อืม
OWNDAYS Hello Kitty ยังมาพร้อมกับ
ใช่
Accessory สุดน่ารักให้เพื่อนๆได้ช็อปกันอีกด้วย
ถูกต้อง
อย่างตัวแรกเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นซองใส่แว่นนุ่มนิ่มสุดน่ารักนะครับผมเป็นลาย
อืม
quilt สีชมพูแบบนี้
อา
มาพร้อมกับนี้เลย รูป Hello Kitty นะครับน่ารักแบบนี้แบบนี้เลยเนาะ
อา อืม
ส่วนตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับนี่
ว้าว
ที่คล้องรูปหัวใจสุดน่ารักไว้พกพาไปกับเราแบบทุกที่เลยเนาะด้านในนะครับผมบอกเลยว่า
ใช่แล้ว
functional มาก ๆ เพราะว่าเขามีช่องแบ่งไว้สำหรับใส่ตัว
อืม
clip-on ของรุ่น Going Out ได้ด้วยนะครับอืมน่ารักมาก
อา ควรจะต้องเก็บ
ใช่แล้ว
ใช่ มาดูที่ตัวต่อไป อันนี้ก็คือมองเผินๆก็จะเป็นเหมือนพวงกุญแจ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ใช่พวงกุญแจเพราะว่าเขาสามารถเช็ดแว่นตาได้ด้วยอา
อา อา
เพราะว่าจะเป็นผ้าเช็ดแว่น สามารถทำความสะอาดแว่นตาได้อย่างหมดจด รวมไปถึงมือถือหรือว่าโทรศัพท์ของเราด้วยใช่
อืม ใช่แล้ว
ตรงหน้าของเขาก็จะเป็นแว่นที่ใส่อยู่แบบนี้ น่ารักมากๆเลย
อืม
แนะนำว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ Hello Kitty เก็บทุกอันควรสะสมมากๆ
ใช่แล้ว อืม
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Collection OWNDAYS Hello Kitty ใครที่เป็นแฟนคลับรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่ต้องตกหลุมรักกรอบแว่น
อืม
Collection นี้อย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าในคอลเลกชันนี้เขาไม่ได้มีมาแค่แว่นนะครับ เขามาพร้อมกับ accessory สุดน่ารักให้เพื่อนๆได้ช็อปกันด้วย
ใช่ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อืม
วันนี้มิ้มกับบอมต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อืมๆเมียว